อยากจะชักชวนคนที่ ไม่เคยขี่จักรยานก็ คิดว่า เป็นหนึ่งวิถีในการที่จะ เดินทางเป็นหนึ่งวิถีในการที่จะเห็น community ต่างๆ เป็นหนึ่งวิถีในการที่จะใช้ชีวิต นะที่ ปราศจาก หรือทำให้ pollution ลดลงนะฮะครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Live Chat ส่องสุข รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมวิถีชีวิตของผู้คนในสังคม เพื่อค้นหาว่าความหมายของความสุขในชีวิตของพวกเขาคืออะไร และในวันนี้เป็นวันที่ สาม มิถุนายน ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นวันจักรยานโลก เราจึงขอพาคุณผู้ชมไปรับชมความสุขของชีวิตนักปั่น ซึ่งเป็นซึ่งกำลังเป็นกระแสการออกกำลังกายที่กำลังมาแรงในขณะนี้ โดยจะเป็นที่ไหนนั้นตามเราไปดูได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งบางกระเจ้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนฝั่งกันแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะไปเช่าจักรยานที่ไหนได้บ้าง ทำธุรกิจตรงนี้มานานหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ก็เปิดได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับผม
ช่วยเล่าความเป็นมาเรื่องราวของการเปิดธุรกิจจักรยานแถวนี้
คือว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของแบบ บางกระเจ้าอ่ะ แล้วมันก็จะมีเป็นสวนของไอซ์แลนด์มันจะเป็นเหมือนปอดของคนกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยคนมาขี่จักรยานเนี่ยในกรุงเทพมันขี่ไม่ได้เขาเลยมาหาแสวงหาที่ขี่อยู่
อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ มันจะมีตลาดน้ำวัดบางตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็นครศรีเขื่อนขันธ์แล้วก็พิพิธภัณฑ์ปลากัด แล้วก็มีพระพิฆเนศนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยว ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ คน ก็มีพวกญี่ปุ่นจีนแล้วก็พวกยุโรปตะวันออกก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วคนไทยก็จะมีปะปาย
แล้วอะไรคือความสุขที่ทำให้ทุกวันนี้เราประกอบธุรกิจจักรยานอยู่ที่บางกระเจ้าค่ะ
คือว่าตรงนี้มันเป็นธุรกิจของครอบครัว แล้วเราก็อยู่บ้านแล้วก็มาเดินมาเจอพบปะผู้คน แล้วก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านของเรา
โอเค ก็คือการได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็แนะนำจุดเด่นของเราอะ
อืม อ่าครับผมที่บางกระเจ้า
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนสาสวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์แลนด์มาร์คประจำบางกระเจ้าที่นักปั่นเนี่ยนิยมมาปั่นกันที่นี่มาก เดี๋ยวเราปั่นเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า แล้วก็ไปตามหานักปั่นเพื่อพูดคุยกันดีกว่าว่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขามาปั่นจักรยานกันที่นี่ค่ะ ปกติมาบางกระเจ้าเป็นประจำไหมคะ
ประจำครับ
ประจำใช่ไหมคะนอกจากที่เนี่ยได้ไปที่อื่นบ้างไหมเอ่ย
สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
เมกาบางนา ลาดกระบัง ดอนเมือง รังสิต
อ๋อ
บางกะปิ
ก็ทั่วกรุงเทพเลยใช่ไหม
แทบจะทั่วกรุงเทพแล้วครับ
<laughs> ชอบที่ไหนมากที่สุดคะ
ก็ชอบจริงๆก็คือธรรมชาติอย่างนี้แหละ ดีกว่า
อืม
ดีกว่าในตัวเมือง เมืองมันเป็นเอมลพิษเยอะ
ค่ะ
อย่างนี้จะดีกว่า
แสดงว่าชอบปั่นไปด้วยแล้วก็ดูธรรมชาติไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเค
ใช่ครับ ถ้าบางๆก็ถ้ามีโอกาสก็ไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้เขาใหญ่
อืม
โคราชอะไรพวกนี้
เขาใหญ่ อืมโอเคค่ะ
นครนายก แต่ต้องไปเป็นทีม
แล้วเท่าที่ปั่นมามีเทคนิคหรืออะไรอยากแนะนำนักปั่นบ้างไหมเอ่ย
ขั้นแรกเลยอย่าหักโหมมาก หักโหมมากไม่ได้
ค่ะ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปก่อน อาทิตย์แรกนะ
อืม
แล้วค่อยขยับเป็นเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดเหมือนอย่างนี้
อืม
เกียร์เจ็ดหนักสุดเกียร์เจ็ด
ค่ะ อืม
มันจะมีหลายระบบจักรยาน
ค่ะ
อาทิตย์ที่สองค่อยเพิ่ม เพิ่มเกียร์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้ก็จะอยู่ตัว
อ่า
ระบบหายใจแล้วก็จะดี ไม่เหนื่อยง่าย ทำงานก็ไม่เหนื่อยง่าย
แล้วเท่าที่ปั่นมาค่ะอะไรคือความสุขที่สุดในการปั่นจักรยานคะ
ร่างกาย ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
คือความสุขที่สุด ทีนี้เรากินอะไรหรือรับประทานอะไรก็ไม่ต้องกลัวอ้วน ปีปีหนึ่งแทบจะไม่ต้องไปหาหมอร่างกายเราปรับ
อืม จักรยาน
คนที่อยู่ในห้องแอร์มากๆนี่นะ มาข้างนอกปรับอุณหภูมิปรับไม่ทันนี่ จะไม่สบายง่าย ร่างกายจะอ่อนแอง่าย
อืมแสดงว่าในการขี่จักรยานเนี่ยความสุขของเราก็คือได้ออกกำลังกายทำให้เรามีสุขภาพดี
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอชมนกใจกลางสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ โดยหอแห่งนี้มีขึ้นเพื่อให้คนที่มาเยี่ยมชมเนี่ยได้ลองขึ้นไปสำรวจมุมยอดไม้เพื่อให้ดูระบบนิเวศโดยรอบจากมุมสูงค่ะ และตรงนี้ก็เป็นมุมยอดฮิตนะคะที่ใครที่มาณสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยต้องได้มาลองขี่ต้องได้มาลองถ่ายรูปจากมุมสูงในมุมนี้กันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนชั้นสูงสุดของหอชมนกแห่งนี้จะเห็นได้ว่ามีป้ายที่บอกว่า สามารถพบนกอะไรได้บ้างในบริเวณนี้หากเรามองไปรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเรือนยอดไม้ของมุมต้นไม้ในมุมสูงนะคะ โดยพื้นที่ละแวกนี้เป็นพื้นที่ฟื้นฟูป่าเชิงนิเวศ ที่มีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพและอนุรักษ์พืชท้องถิ่นดั้งเดิมที่เหลืออยู่ พร้อมทั้งเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของธรรมชาติทั้งดิน น้ำ และอากาศ เข้ากับวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น โดยมีการจัดองค์ประกอบโครงสร้างของพืชให้มีความหลากหลายเพื่อเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆอย่างสมดุล
ปั่นจักรยานมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ปั่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละครับ แต่ว่าถ้าจะถ้าถามว่าถ้าปั่นแบบจริงจังก็น่าจะประมาณช่วงมปลายได้อะครับ อาครับ
ทำไมทำไมถึงชอบปั่นคะ
อืม
ได้ออกกำลังกายได้ได้พบปะผู้คน
มันใช่ๆคือมันก็หลายอย่างคือว่าคือจักรยานเนี่ยคือโอเคสุขภาพเนี่ยมันก็ได้แล้วแล้วก็ได้เรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องของสังคม
ค่ะ
นะครับมันก็ได้ได้ผ่อนคลายอะไรหลายๆอย่างก็มันก็ดี
มีเทคนิคอะไรอยากแนะนำนักปั่นคนอื่นหรือว่ามีอะไรอยากแชร์
โอ้คือ เอ่อการทรงตัวเนี่ยอันดับแรก
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือคุณจะปั่นไปไหนยาวๆได้เนี่ยคุณก็ต้องการทรงตัวก็ต้องมั่นสามารถที่จะขี่ได้มั่นคงอย่างน้อยคุณก็ต้องปล่อยปล่อยมือได้สักข้างหนึ่งอย่างงี้เพราะบางทีเนี่ยเราขี่ยาวๆเนี่ยมือข้างหนึ่งเนี่ยคุณต้องจับกระติกน้ำเพื่อที่จะยกดื่มได้
อืม ค่ะอืม
อันเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วก็เรื่องของถ้าคุณปั่นออกถนนเนี่ยคุณก็ต้องเอ่อรู้จักรู้จักการระวังรถ
ค่ะ
นะครับรู้จักการหลบเลี่ยงตรงจุดเสี่ยงอะไรต่างๆก็อย่างหนึ่งก็คือการใช้เกียร์ใช้เบรกเพราะเสือภูเขาหรือว่าเสือหมอบอะไรพวกนี้ก็จะมีเกียร์เยอะก็การใช้เกียร์ก็ทำให้คุณออกแรงน้อยลงไปได้เร็วขึ้น
อยากให้เล่าเรื่องว่าความเป็นมาของการขี่จักรยานค่ะเป็นไงบ้างทำไมถึงทำไมถึงมาขี่ได้
ก็จักรยานก็เป็นอุปกรณ์ในการเดินทางนะก็ตั้งแต่เด็กๆก็ใช้นะฮะก็ช่วงหนึ่งก็หยุดไปนะฮะหยุดไปช่วงนี้กลับมาก็คิดว่าเออน่าจะกลับมาใช้ประโยชน์จากจักรยานเป็นอุปกรณ์ในการเดินทางนะฮะเป็นโหมดหนึ่งในการ transportation นะนี่คือแล้วก็เป็นโหมดหนึ่งที่คิดว่า pollution อาจจะเป็นตัวที่น้อยที่สุดหนึ่งส่วนนะฮะอันนี้ก็คือก็เราคิดว่าอะไรที่พอจะทำได้
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะทำระยะทางใกล้ๆก็ใช้วิธีการเดิน
ค่ะ
นะฮะไกลหน่อยก็อาจจะจักรยานอาจจะเป็นส่วนช่วยก็เป็นอีกอีกประสบการณ์หนึ่ง
ค่ะ
นะในการที่จะออกกำลังกายนะฮะก็ได้เห็นสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นไปหาที่ที่เป็นจุดที่เขียวๆนะฮะในการที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์นะเท่านั้นเองเห็นวิถีสำคัญคือมันได้ไปเห็นวิถีขี่จักรยานก็เป็นอีกส่วนหนึ่งวันนี้ที่มาขี่ที่บางกระเจ้านี้ก็เป็นเห็นวิถีการใช้ชีวิตของคนในชุมชนนี้นะอันนี้ก็คือก็เห็นว่า
ค่ะ
community นี้เขาเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นประโยชน์อันหนึ่งมันเป็นหนึ่งส่วนเทคนิคการออกการออกกำลังกายมันมีหลายอย่างจักรยานเป็นหนึ่งส่วนในการออกกำลังกายก็ หลายคนอาจจะบอกต้องการเร็ว
ค่ะ
หลายคนอาจจะบอกต้องการ community ต้องการกลุ่มนะครับก็คือ depend on ว่าแต่ละคนมี purpose ยังไงเนี่ยนี่คือแต่สำคัญที่สุดคือจริงๆแล้วเรื่อง safety เรื่องเรื่อง safety เป็นเรื่องสำคัญสุดนะฮะอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะ ต่างๆเนี่ยนะฮะในอันนี้คือเราต้อง preparation ให้พร้อมในการที่จะออกกำลังกายนะฮะนะครับแล้วก็ กฎกติกามารยาทต่างๆ คิดว่าสำคัญมากๆ
หลังจากที่เราได้สำรวจและแลกเปลี่ยนความเห็นกับนักปั่นในวันจักรยานโลกกันไปแล้ว พวกเราจึงอยากให้วิดีโอนี้เป็นแรงสนับสนุนเล็กๆ ให้ทุกคนออกมาปั่นจักรยานเพื่อประโยชน์ด้านร่างกายจิตใจและสิ่งแวดล้อม และเราจะไปส่องสุขที่ไหนกันต่อในบางกระเจ้า สามารถติดตามได้ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ